พี่น้องเอ้ย แต้มแรก มาเจอพี่น้อง นี่
บอกแล้ว
อยู่กับ
บอกแล้ว
พรานไทม์ หวานใส่นี่
ครับ อันนี้จะให้พรานเอ็มลงครับ เพราะว่าผมลงไม่ไหวแล้ว ผมเจ็บหัวเข่า สุดยอดพี่น้อง โอ้ ใส่สวยๆ มาเลย พี่น้อง สวัสดีครับพี่น้อง เจอกันอีกแล้วครับ หากินริมคันนา วันนี้มาหมายคลองเหมือนเดิมครับ คลิปหน้าผมจะพาไปคลองใหญ่ครับพี่น้อง เขาว่ามีแต่ตัวเป็นโลเลย วันนี้มาลองหมายให้พรานเขาก่อน มาดูหมายว่ามันคือไหม เพราะว่าคลองที่ว่าจะไปคลิปหน้านี้ มันใส่ได้ประมาณสี่คนครับ เดินได้ประมาณสี่คนเลย ห้าคน วันนี้ก็มากับทีมงานสองคนครับ กับพรานเอ็มวันนี้ กับลูกเหยื่อปลาน้อย เบ็ด 30 คันเหมือนกันครับ วันนี้มีเขาส่งเบ็ดมาให้อีก 40 คัน ผมก็เอามาประลองเลย แต่ผมไม่ได้ดักหรอกพี่น้องวันนี้ ผมเจ็บหัวเข่าครับ ผมจะให้พรานเอ็มลง แต่ว่าผมจะมาถ่ายให้พี่น้องดูเหมือนกันเนาะ ไป ครับพี่น้อง ก็เป็นเบ็ดเขาส่งมาให้ผม ของนายเย็นครับ ทำให้ 40 คัน ความยาวก็น่าจะประมาณ 120 103 นี่แหละครับพี่น้อง ใส่กับคลองกำลังดี ลูกเหยื่อก็จะเป็น นี่ ปลาน้อยครับ ลูกเหยื่อ
เอาไม่
ไปหากันมาวันนี้ได้ประมาณสัก 5 โลแล้ววะเนาะ นี่ก็คัดมาตัวใหญ่ตัวน้อยมีหมดพี่น้อง ครับผมก็จะลงดักอย่างนี้เลยครับ ผมจะใส่เป็นปลาหมอ ไม่ต้องให้มันขึ้นสูงหลายเนาะ ให้มันว่ายได้ปกติเลย เพราะว่ามันเตียนๆ นิดนึง <coughs> ครับผมนี่พรานผมจะมาวันนี้
สวัสดีครับพี่น้อง มาใส่เบ็ดวันนี้
<laughs> มาเป็นคนดักเนาะวันนี้ มาสองคนกับพรานเอ็มครับ ก็ว่าจะทำช่องเหมือนกันครับ เดี๋ยวฝากติดตามนะครับ ว่าชื่อช่องจะชื่ออะไรเนาะทุกคน ฝากด้วย ฝากด้วย ทีมงานอีกหนึ่งคนครับ
เอาไว้ผูก
เฮ้ย มึงทำมาร์กยังไม่กิน
เดี๋ยว
ดูเครื่องปลา ครับ ก็จะช่วยกันใส่แหละ มันเริ่มมืดแล้ว ช่วยกันใส่ ตะขอผมก็จะเป็น โอ้ ตัวใหญ่จังหน่อย เบอร์ใหญ่เลยแหละ ติดเนี่ยผมว่ามีแต่เขาตา ไม่กลืนแน่นอน เพราะว่ากลืนไม่ได้ ตะขอใหญ่ อย่างที่ผมใส่ก็จะเป็นลูกปลาครับพี่น้อง นี่ ปลาน้อย ไปหามาวันนี้
เด้อนี่พี่น้อง เกาะหลังเอาเด้อ ไหนมันใส่ไหน ใส่ไหน
อันนี้ฝั่งไหนก็ใส่นี่ อันนี้ลงใส่ทั้งนู้น ต้องใส่ลงตรงนี้ ที่ทางหนูนะ เนี่ย กูนั่งไม่ได้ กูเจ็บขาเนี่ย ใส่ไปเรื่อยๆพี่น้อง ตรงไหนมีบ่อนว่างๆ อาศัยครับตรงที่ว่างเอาพี่น้องเอ้ย เพราะว่าถ้าจะไปใส่เดินตลอดไม่ไหวหรอก
ไม่ว่าถ้าปลาต้องรีบไปจับมัน อีก 2 วันมันน้ำ
ครับ ไปเรื่อย
ตาย
ที่มาใส่ทะเบียนรถติด จะมืดแล้วพี่น้อง ใส่ตามคลองไปเรื่อย อันนี้ก็ลง 30 กว่าคันครับ 36 คันพี่น้อง ว่าจะลองใส่มันเมื่อเลยนี่ก็ 6 โมงแล้วพี่น้อง 6 โมงแล้วครับ ผู้ปลากระคอก็ยังดิ้นเต็มอยู่เลย ตุ๊บตับตุ๊บตับเต็มเลย ไปลุ้นต่อพี่น้อง <coughs> ครับพี่น้อง จะมาดูเบ็ดรอบแรกกันแล้วครับ จะหมานหรือไม่หมาน เรามารอลุ้นกันพี่น้อง กับเบ็ด 36 คัน ไปลุ้นกันครับ หมานหรือไม่หมาน ไปกันเลย ดูเบ็ดคันแรกพี่น้อง เหยื่อหมดครับ เหยื่อปลา เกาะใหม่ เราก็ใส่ตามคลองที่มันเป็นอย่างนี้พี่น้อง มันจะชอบไปเกาะพวกข้างล่างตรงนี้ ที่มันมีไฟเนี่ยครับ เกาะมันก็ที บางทีมันก็ติดแล้วมันก็ดิ้นอะไรมันก็หลุดครับ ปลาน้อย เพราะว่าตะขอเบ็ดผมดวงใหญ่ด้วย ไป ลุ้นต่อพี่น้อง มาลุ้นกันคันนี้พี่น้อง มาดึงใหม่ๆเลยเบ็ดเปียก อู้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 น้อง ปลา อู้เอ็มมาดูตัวนี้เด้อแม่พี่น้อง ใส่สวยเลย น้องโอ้ใส่สวยใส่สวยพี่น้อง ดูตัวเด้อเห็นไหมนะข้างในน้ำยังใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย แม่ เบ็ดผมงอหมดเลย
ในเบ็ด
จับกล้องให้ดิ เบ็ดเห็นไหม
ไหน
ปลาเห็นไหมนะ
โอ้เบ็ดงอลงขนาดนั้นเลยเนาะ
ดูตัวมันนะ
ขาด จับตัวได้ไหม พี่น้องเอ้ยแต้มแรก มาเกิดพี่น้อง
ไปครับ
นี่
บอกแล้วพี่น้องบอกแล้วบอกแล้ว
อยู่กับ พานไทม์ หวานใส่นี่ก็ครึ่งโลพี่น้อง ตัวนี้ได้อยู่ครึ่งโล
น้องเอ้ย
โอ้พี่น้องเอ้ยใส่สวยๆเลย
เป็นไงทีนี้ ดูเด้อ นี่พี่น้อง
ครับดูครับพี่น้อง
ยอด
ใส่เราเขียนนี่แหละพี่น้อง ครึ่งโลได้อยู่นี่ มัน5-6 ขีด เอกเลยพี่น้อง
สวยครับ นี่ของใสของเรา นี่แน่
แล้วก็ขับรถไปกระโดดตก แต้มแรกแต้มแรกพี่น้องเอ้ย
มา พานเอ็มก็จะลงไปใส่เหยื่อครับเหยื่อมด ไปลุ้นต่อพี่น้อง ครับพี่น้อง ดูเบ็ดรอบแรกเสร็จแล้วครับหนึ่งแต้มใหญ่ๆ เดี๋ยวเราไปดูรอบสองอีกทีหนึ่งครับวันนี้จะดูสองรอบแล้วก็ดูรอบเช้าเลย มาดูปลากันครับว่าตัวใหญ่ไหม <laughs> หนึ่งแต้มแต่ก็เบ็ด30กว่ากันพี่น้องเอ้ยใส่คลองเนาะ มาดูปลาพี่น้อง พานเอ็ม นี่
ได้หนึ่งแต้มครับ แต่ก็ พอได้อยู่
ใส่ใหญ่เลยเนาะ มันหมานไป เราทำของกินกันแล้วพี่น้อง กับข้าวของเราครับคำนี้เป็นต้มปลาพี่น้อง ฝีมือพานเอ็มครับพานเอ็มจัดให้ต้มปลา นี่ครับพี่น้องปลาโอ้ปลาช่อน ต้มปลาครับพี่น้องคืนนี้
ไม่อดไม่อยากมา
สวยๆพี่น้องเอ้ย พรานเอ็มจัดให้อีกแล้วครับ
ใส่
มาร่วมงานด้วยกันวันนี้หนึ่งคลิป เราจะมาเรื่อยๆอยู่ครับพี่น้อง เดี๋ยวมาเรื่อยๆ เดี๋ยวใครชอบการดักเบ็ดตกปลาทางเขา
ปลา
แล้วก็มีทีเด็ดอีกทีหนึ่งครับ ไปใส่เบ็ดมา นี่พี่น้อง ผักยี่ออม สดๆเลยครับ เพิ่นเก็บมา ใส่ตะคองครับ ไปคันนี้ไปเห็นกะนามันได้กลิ่นหอมๆพี่น้อง เก็บมาไว้ใส่ต้มปลาอีกพี่น้อง เรามาดูตอนเรากินต้มปลากัน โอ้ สีอย่างสวยพี่น้องเอ้ย สดร้อนๆอากาศหนาวๆ
เต็มหม้อ
พรานเอ็มจัดให้พี่น้องเอ้ย
ครับ
เสร็จแล้วพี่น้อง ต้มปลาของเรา สุดยอด นี่แล้วก็ปรุงเพิ่มเนาะ ใครชอบแบบไหนยังไง
ผงอย่างเผ็ด
ครับ
เขากิน
กับข้าวของเรา
มีแต่
ค่ำคืนนี้พี่น้อง <coughs> สนุกไปด้วยกันครับ ก่อนไปดูเบ็ดรอบสอง
น้ำตาลไม่ใส่
ต้มปลาใส่น้ำตาลเอาเยอะ
มึงยิ้มเลย อ๋อ คนหนึ่งบอกเค็ม คนหนึ่งบอกเปรี้ยวแล้ว อ๋อ
ดู
พิจารณาเลย
ดู
แล้วกูว่าพอดี
ไม่เปรี้ยว ไม่เค็ม
แล้วกูว่าพอดี
เออลูก
อร่อย แต่ว่ามันต้องเครื่องหน่อย
แต่ทำใส่ถุงมาไง เอ็มได้อะไรนะ
ร้อนๆ อร่อยอยู่ดิ
คนหนึ่งว่าเค็มคนหนึ่งว่าเปรี้ยว
ไม่ ไฟไหวอันนี้
ใส่ มันก็ใส่น้ำเพิ่มมาเอ็ม ใส่น้ำเพิ่มแล้วก็ข้างด้วย
เพราะว่าเด็กเขาเลย
เอาจืดเองมาปรุงกันทีหลังที่สอง ครับพี่น้อง ไปดูเบ็ดรอบสองแล้วครับ จะหมานไหม ต้องมาลุ้นด้วยกันพี่น้องเอ้ย
ผมเยอะขึ้นมา
รอบแรกได้มาหนึ่งแต้มใหญ่ๆเลย <laughs> ไปลุ้นด้วยกันครับ รอบที่สอง
ดึงมาดึงมา
พี่น้อง มีอาการครับคันนี้ โอ้ นู่นตัวปลาพี่น้องเอ้ย เห็นไหม ไปพานเอ็มลงมาดูดู ครับ อันนี้จะให้พรานเอ็มลงครับ เพราะว่าผมลงไม่ไหวแล้ว ผมเจ็บหัวเข่า สุดยอดพี่น้อง โอ้ ใส่สวย
ปลาสุด
ๆ มาเลย
โอ้ ดูคุณ
พี่น้อง
เออใส่
หมานครับ
พอได้ครับ
ใส่ปลาดุก
ปลาช่อน
สวยป่ะ กดเลยครับ
ปลาจากตัวด้วย เดี๋ยวจับปลามาก่อน
สำหรับรอบสองแต้มแรกของประมาณคันที่ 5 เนาะ ประมาณคันที่ 5 ก็มาแล้วครับพี่น้อง
เหลืออีก
โอเค
30 คันครับ
ครับ ไป เดี๋ยวไปใส่ ครับพี่น้อง พรานเอ็มบอกว่า เดินเอาเลยว่ะ ง่ายดีว่ะพี่น้อง ให้พรานเอ็มเดินนะครับ เดี๋ยวผมจะขับรถตาม ผมเดินไม่ไหว เจ็บหัวเข่าพี่น้องเอ้ย เป็นไงพรานเอ็ม คือไหม นี่พี่น้องมาเจอตรงที่ว่าผมได้ปลาช่อนใหญ่นี่ โอ้ ที่หมานอีกไหม ได้คู่มันมาไหมเนาะ ดูเบ็ดรอบสองจบแล้วพี่น้อง ได้เพิ่มอีกหนึ่งแต้มของพรานเอ็ม มันหมาน ได้เพิ่มอีกแต้มหนึ่งพี่น้อง เดี๋ยวปลาที่ได้สองตัวนี้ผมก็จะให้พรานเอ็มเลยเนาะ ผมไม่เอาไว้ดอก เพราะว่าให้พรานเอ็มไปเลย พรานเอ็มดักครับ <laughs> ก็จะรอดูอีกทีหนึ่งก็คือเช้าเลยพี่น้อง เช้าทีเดียวครับ มารอลุ้นตอนเช้าด้วยกันว่าจะได้จักแต้ม ได้กี่ตัว ครับ สำหรับคืนนี้ก็ราตรีสวัสดิ์ครับ สวัสดีตอนเช้าครับ วันนี้ก็จะมาดูเบ็ดแต่เช้าเลยพี่น้อง <coughs> เมื่อคืนดูสองรอบได้สองแต้มครับ แต่ว่ามีแต่ตัวใสสวยๆ ตอนเช้ามาดูกันว่าจะหมานไหมพี่น้อง นี่ก็เริ่มจะสายแล้วครับ 6 โมง 6 โมงกว่าๆ ไปลุ้นกันพี่น้องเอ้ย ครับพี่น้อง เห็นคันนู้นไหม ผมกู้คันนี้อยู่ เห็นยบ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  แต่ว่าไม่รู้อยู่ไหมครับ แต่มองไปเห็นคันเบ็ดอยู่นะครับ คันเบ็ดตั้งอยู่ <coughs> ปลาอะไรพี่น้อง ดึงขึ้นฝั่ง เห็นนี่ คันเบ็ดผม เชือกขึ้นฝั่งพี่น้อง กบนี่ มือลอยมันตีพี่น้องเอ้ย ลุ้นกันครับ <coughs> อุ้ย น้อง ติดอะไรนี่ นกนี่ แม่นไหมหนู น้อง ตัวเหลืองๆ แม่นไหม เขาเรียกนกอะไรเนาะพี่น้องเอ้ย ให้มันนั่งเฉยเลย นี่พี่น้อง ปากยาวๆ อึ๊บ นี่พี่น้อง อุ้ย นกอะไรล่ะพี่น้อง ลูกมันนี่ มันคือไม่เห็นมีหางพี่น้อง เอ้ย มันสู้ผมพี่น้อง เอ้ย อุ้ย เขาเรียกนกอะไรพี่น้องเอ้ย ปากยาวๆ เหมือนนกกระยางนะครับ แต่ไม่ใช่ พี่น้อง คันนี้มีอาการครับ เฮ้ย ปลาช่อนครับ โอ้ แรงเยอะซะด้วยพี่น้อง ว้า แต้มที่สองของตอนเช้าพี่น้อง กินลึกเลยพี่น้องเอ้ย ปลดไม่ได้หรอกตัวนี้ ไปปลดบ้านครับพี่น้อง สองแต้มแล้ว ไปลุยต่อพี่น้อง ครับพี่น้อง คันนี้ก็มีอาการปลาช่อนอีกแล้วครับโอ้ยโอ้ยโอ้ย อุ้ยกบก็เยอะพี่น้อง พันป่าผักบุ้งพี่น้อง อ่ะพี่น้อง ใส่ปอกอีกเช่นเคยครับ คุณผาหลังต่อกินลึกอีกแล้วพี่น้อง แต้มที่3ของตอนเช้าพี่น้องเอ้ย แต้มที่3แล้วครับ ไปลุยกันต่อครับ ดูเบ็ดเรียบร้อยแล้วครับ30กว่าหลังอู้เหนื่อยเอาเรื่องพี่น้อง สำหรับตอนเช้าก็ อีก3แต้มครับพี่น้อง <coughs> เมื่อคืนอีก2เป็น5แต่เมื่อคืนได้ใส่สวยตัวหนึ่ง ใส่ช่างดูเมื่อคืนครับประมาณ7ขีด ตอนเช้าก็ได้3มาดูผลงานกันเลยครับพี่น้อง ผลงานรอบเช้าครับ ได้ปลา2ตัวแล้วก็นกอะไรไม่รู้ <laughs> ผมว่าจะปลดปล่อยมันแหละแต่ว่ามันกินลึกครับต้องไปตัดอันนี้ออกต้องไปแกะออกดีๆครับถึงค่อยปล่อยเนาะ ดูเหมือนมันจะ แต่มันไม่มีหางพี่น้อง แต่มันตัวใหญ่นะแต่มันไม่มีหางครับผมไม่รู้ว่าเป็นนกอะไรใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์บอกคนหนึ่งเด้อ ครับสำหรับคลิปนี้ก็สนุกมากครับ ลองดู คลิปหน้าผมจะไปคลองใหญ่ คลองใหญ่ให้พี่ทีมงานไปดูคนหนึ่งแล้วเขาบอกว่า ติดกับทุกคันถอนเบ็ดถอนไรสารเลยพี่น้อง ต้องมาลุ้นกันครับกับลูกเหยื่อปลาหน่อยเหมือนเดิม สำหรับคลิปนี้ผมขอจบเพียงแค่นี้ครับ ใครที่ชอบดักเบ็ดหาหนูหาอยู่หากิน ฝากกดติดตามด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ